นั่นได้กินเลยพี่น้อง โอ้รุ่นพี่น้องรุ่นกันครับ รุ่นกัน แทนแท
ฮ่า
น เฮ้ยคืองามเด้อวะ อู้ แทนแทน เมนูเด็ดวะ
มันบ่มอมบักม่วงดอก
มมมมม Oh no! สำบายดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องผม พาพี่พาน้องมาเมื่อนี้สิอบไก่ครับพี่น้อง พี่โตบักสวยๆงามๆเลยนะครับพี่น้องผม มักมาแล้วอย่างดีครับพี่น้อง เมนูพิเศษครับเมื่อนี้ไก่อบดินครับพี่น้องผม พุ่น หมอแค้นขี้ตังบอยกำลังขุด หลุม <laughs> เอาแต่รุ่นแต่ชมกันพี่น้องจักจิได้กินดีก็ไม่ได้กินเอาเมียปิ่งเอามาจัก ล่องสวด
ย่านได้กินไก่ดิบอยู่
ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องผมว่ามันสิออกมาเป็นหน้าตาเป็นแต่นี่มันก็เป็นตาแซ่บเลยนี่นนหอมห่วยๆอยู่ เอาสุกบ่สุกก็กินแล้วเอางั้น เอาถ้ารุ่นครับพี่น้อง
ได้กี่แลนอยู่คอก
เออแต่จีเฮาไล่อยู่พุ่น เตรียมหลุมของ มือพินขี่ตังบอยนะครับ คือพงน้อยได้ยินนี่
บ่น้อยเลยเนาะ
น้อยอยู่เฮ็ดพงใหญ่ๆออกอีก
ทางในน่ะ
ทางพุ่นดิ เงินน้องก็ได้ข้างเดียวน่ะ
บ่เนาะ
โอ้เอาอีกเอามาข้างนี้อีก
เฮีย
เออ นี่คือการเตรียมหลุมพี่น้อง
นี่บ่ซับออกไปจังซี่
เออ
เฮ้ย เฮ็ดกว้างเท่เด้
กว้างๆอะเนาะบ่กว้างเฮาว่างไก่ลงไปมันก็หุขี้ดินลงไป
ตัวใหญ่ปานนั้นบ่เห็น
โอ้ยก็ใหญ่แล้วเนาะ
หาบอก
ไก่โลครึ่งพุ่น
วู้ ไผว่าเห็น
สั่งแล้ว
เสีย
อืม
พอโลอยู่บ่เห็น
พ่อเนาะ
อย่าว่าเถอะเว้ย
อีหลี หลังจากที่เราเตรียม เดียนเตรียมหลุมไว้แล้วเรียบร้อยพี่น้องผม เอาไก่ลงครับ เอาไก่ลงมัน
ใส่ขี้ดินซะเนาะอีพ่ออีแม่
เนาะ บ่ได้ บ่ได้กินดีเฮาก็ไปทอดเอาเป็นตี เอา อุ้ยเป็นตาแซ่บเถอะวะ
เอื้อยเจ้าบ่เอาแนวรอง ก่อนตั้งบ่ห่าอยากกินได้น้ำ
เด่น
อิหยัง โอ้ เจ้าอย่า อย่าหัวซุบลง <laughs>
เขาก็เขาก็เสียงกันแต่ว่า นี่นี่น้ำนัวน้ำนัวพี่น้อง
เอาติ
น้ำนัวน้ำนัว
โพดโพ
เอาลงไปน้ำกันเลย
อบบ่
เอบอบใส่กันไปเลยพี่น้อง นี่ แก้ว
ตาแซ่บของเราเว้ย ในการวะ
นี่คือเมนูพิเศษครับพี่น้องไก่อบดิน ปิดดิบัน นี่ เรียบร้อย
บู๊ย เสียงดังบุบบุบ
<laughs> ดินถมจังหน่อย ดินถมจังหน่อย
โอ้ยอย่าเอาใส่หลายเด้อ บัดห่าเปิดมันสิคูลงเดะ
แม่นบ่
เออ
เอาบ่ใส่หลายก็บ่ใส่หลายวะ พี่น้องเอ้ยรุ่นน้ำกันครับบัด คันว่าสุกก็จะเอาไปทอดเอาดอก ลองสูตร
ลองสูตรนะครับ คันสำเร็จเราสิเฮ็ดขาย ออเดอร์มาเลยครับ
อ้าว จูดไฟใส่ แก้ว ไฟเยอะใส่วะ
พรีออเดอร์เลยครับ
เอาล่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็คือ ทาไฟนะครับไฟอ่อนๆพี่น้องบ่อ่อนเด้อปานนี่ลุกบ้ามๆอยู่ ไฟหยบจึงว่าลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้เอาไปทอดหรือสิได้กินเอาโลดพี่น้องผม เอาลุ้นกันครับ อีกสักครู่มาเจอมาเปิดเบิ่งน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอา โอเค นั่นได้กินเลยพี่น้อง เอาหลังจากสามสิบนาทีผ่านไปพี่น้องไฟรถสุดท้าย สุกบ่สุกก็เปิดละบานนี้เดี๋ยวไปทอดขึ้นมาสุกก็ได้ ถ้ามันมอดเราเปิดเลยครับถ้ารุ่นน้ำกันพี่น้อง เอามาบ้านพี่น้องเฮา มาเปิดมาลุ่นไปน้ำกันนะครับ
หมดเที่ยงไปหอบ
หมดเฟียงไปหอบหนึ่งพี่น้อง แทนแท้ <laughs> ไปตั้งกระทะไว้เด้อ หาว่าสุกเข้าทอด
สุก
เอาไฟยังอยู่ดิล่ะ
ไก่สัก
คือย่านมันใหม่อยู่บ่ อืม
ข้าปหนึ่งใส่
รุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น ฟืนก็ยังลุกอยู่
บ่สุก
หยา ไก่หยา
ว่ามันกรอบดีซ้ำนี่กรอบหญ้านี่หญ้าขี้ดิน เอารุ่นรุ่นรุ่นเต็มที่บัน ว่ามีแนวมากวดนั่นนี่ออกเนาะ อุ้ย เอาคือหอมเถอะวะ
บู ตัวเจ้าของหรือเปล่า
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันก็จะกินซอย อ่ะมันต้องตูดออกจากสัน
บึ๊บ
เอาไปทางไหนวะ
อังว่า
เจ้าไทยเห็นไหม โอ้ยฮ้อนอีหลีวะ เอารุ่นพี่น้องรุ่นกันครับ รุ่นกัน แทนแท
ฮ่า
น เฮ้ยคืองามเด้อวะ อุ้ยเหลียงอุยหุยอยู่ เอาแนวมาใส่เอาแนวมาใส่
สุดยอด พี่ออเดอร์
เต้น เต้นว่าบ่สุกเลยมะ
เปล่าเด้อ เก็บภาพก่อน บ่เห็นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่เห็นภาพถ่าย
อุ้ยยังควรอยู่หอมเด้อเด้นี่ ควร หาออเดอร์บันหาออเดอร์ เอาเราไปสิถือขึ้นมานี่ อู้ ฉันแท้
ทอด
เอาไปทอด เอาไปทอดพี่น้อง
ยังคือเก่าอยู่
ยัง
โอ้ยอาขวมึงเอ้ย ไปสุกตะข้อ
โอ้ยคอมันคือสวยงามเดี๋ยววะ เอาเอาเมียทอด เอาน้ำกำลังเดือดได้ที่ครับพี่น้อง
ไก่อบสูตรจารย์วูอีสานไม่ออนซอน
เกี่ยว ไก่อบ
ไก่อบหม้อ
มาพี่น้อง มากินต้มไก่นำกันเด้อ บ่สุกกับ ลงหม้อแล้วพี่น้อง ลงหม้อแล้วเรียบร้อย แต่ว่าก็เกือบสุกแล้วพี่น้องแต่ว่ามันหิว อดบ่ได้มันหิว คนน่ะเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ สวัสดีครับ
อย่าเฝ้า ไม่เอาไปอ่ะ
เมนูเด็ดวะ
มันบ่มมบักม่วงดอก
มมมมงมง โอ้โอ้
อู้
โอ้
ฮ้อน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 อุ้ย อุ้ย
เออ
อุ้ย
บ่ได้กินเด้อ บ่เปียดอกความเปีย
สู้สิ ต้มไก่ครับ
โอ
ต้มไก่
้
มันจะสิได้สุกนั่นน่ะ
เอายาวยาวยาว